สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็มาไหว้พระที่ วัด ที่เพชรบุรีนะครับ ก็มาไหว้พระวัดมหาธาตุนะครับ ก็เป็นวัดที่ขึ้นชื่อเลยนะครับ ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ทำบุญเสร็จแล้ว มาถ่าย อยู่ข้างในนะไหว้พระเสร็จ เขาก็จะเป็นการ ปิดทองนะครับ ระหว่างพระหลวงพ่อแต่ละองค์นะครับ ก็องค์พระก็มี3องค์นะครับ นั่งซ้อนกันนะครับหลวงพ่อนะ แล้วก็ด้านล่างก็มี คนมาปิดทองนะครับ หลวงพ่อแต่ละองค์นะครับ เป็นพระที่สวยงามมากนะครับจังหวัดเพชรบุรี นี่ก็ไหว้พระเสร็จแล้วครับ เดี๋ยว ไปหาอะไรทานต่อนะครับ ครับก็ไปไหว้พระที่ วัดมหาธาตุมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็วัดมหาธาตุก็ มีประวัติที่ยาวนานนะครับ สมัย กรุงศรีอยุธยานะครับ ก็เป็นวัด ที่ศักดิ์สิทธิ์ ขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ตอนนี้ผมก็มาที่ ซ้ายแบบเป็น เขานะครับ เป็นเขาอยู่กลางตัวเมืองเพชรบุรีนะครับ ก็ข้างบนเขาก็จะเป็น เจดีย์นะ เขาสร้างเจดีย์ไว้ องค์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูนะ ก็ข้างบนก็ สามารถเห็น ในจังหวัดเพชรบุรีนะได้รอบ ทิศเลยนะครับ ต้องเดินขึ้นบันไดมาอีก พอสมควรนะ เดี๋ยวต้องขออนุญาต ไหว้พระองค์เจดีย์ก่อนนะครับ บนเขานะครับเพชรบุรีนะครับ มี พระสารีริกธาตุอยู่นะครับ ก็ข้างบนก็สูงนะ มอง จังหวัดเพชรบุรีได้รอบเลยนะครับ ก็เป็นจังหวัดที่กว้างมากนะ ด้านหลังผมจะเป็น เขาวังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่เขาวังนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับรอบๆองค์พระเจดีย์นะครับ อันนี้รอบๆเลยนะครับ จังหวัดเพชรบุรีตรงนี้เป็นเขาวังนะครับ ก็ข้างหน้าผมนี่เป็นเขาวังนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่ไกลนะครับ แต่ว่า แป๊บเดียวนะเดี๋ยวก็ถึงนะครับ เพราะว่าขับรถไปนะ ประมาณ ไม่ถึง1 กิโลประมาณกิโลนึงน่าจะได้ เพชรบุรีก็จะเป็นเขานะ มีเขาอยู่เป็นลูกเป็นลูกนะ อยู่ในกลางตัวอำเภอนะ ก็แปลกดีนะ ไม่เคยเห็นแบบนี้นะ คล้ายๆเป็นเกาะนะครับ คล้ายๆด้านล่างแบบเป็นทะเลแล้วด้านบนเป็นเกาะมาก่อนในสมัยอดีตนะ ดูครับ ด้านข้างนี่จะเป็นที่ราบลุ่มหมดเลยนะครับ ด้านข้างจะเป็นที่ราบลุ่มหมดเลยนะครับ แล้วด้านบนนี้ มันจะมีเกาะนะครับ อันนี้รอบ พระสารีริกธาตุนะครับ ขององค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ตรงนี้นะ ครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ใครที่ผ่านมาก็ เพชรบุรีก็แวะมาสักการะได้นะครับ องค์พระเจดีย์นะครับ ตรงนี้อยู่ใจกลางอำเภอเมืองเพชรบุรีเลยนะ รอบเลยรอบ ก็ให้ดูรอบๆอีก นิดนึงนะครับ รอบองค์พระเจดีย์นะครับ สูงเท่าตึก ประมาณ10ชั้นได้นะ น่าจะสูงกว่า10ชั้นนะดูแล้ว ใครอยากเห็นวิวสวยๆก็ของจังหวัดเพชรบุรีก็ ขึ้นมาได้นะครับ มาไหว้ องค์พระธาตุได้ครับ อันนี้รอบองค์พระธาตุเลยนะครับ มีคนมา ไหว้องค์พระธาตุเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวเพชรบุรีหรือว่า นักท่องเที่ยวนะครับที่ ได้รู้ จุดนี้นะ เขาวังก็จะใหญ่ๆนะครับเป็นวัดนะครับ วัดนี้ก็ เจดีย์องค์สีแดงนี่ก็ มีประวัติยาวนานนะครับสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ เนี่ยเป็นบอกว่าเป็นพม่ามาสร้างไว้นะครับ เป็นทหารพม่ามาสร้างไว้นะ ไม่ค่อยชัด เจดีย์สีแดงๆนี่นะครับ องค์เล็กๆอะครับ ก็ใครที่แวะเวียนมาก็ มาไหว้ องค์ เจดีย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นะครับ ก็ตั้งอยู่ใน ใจกลางอำเภอเมืองเพชรบุรีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมาก ครับ มาทานข้าวดีกว่านะหาอะไรกินดีกว่า น้องครับ น้องครับ ใครขายข้าวซื้อข้าวหน่อย เอาคะน้าหมูกรอบครับ ใส่จานนะ ก็เดี๋ยวมาหาอะไรทานกันก่อนนะครับ ที่ตรงนั้นนะ ครับ ก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็ตอนแรกสั่ง คะน้าหมูกรอบนะครับ แต่ว่าคะน้าหมูกรอบไม่มีนะ ก็เลยเอาเป็น ทะเล คะน้าแทนนะก็ไม่เคยกินนะแต่ก็อร่อยดีนะ ก็คลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ